ส่วนทางด้านตำรวจภูธรระยองนะคะได้มีการฝึกทบทวนตำรวจชุดกองร้อยควบคุมฝูงชนเตรียมความพร้อมของกำลังพลในการเข้าระงับเหตุชุมชนไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงและก็บานปลาย พลตำรวจตรีพงษ์พันธ์วงศ์มณีเทศผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรระยองเปิดโครงการฝึกทบทวนตำรวจกองร้อยที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดระยอง4กองร้อยจำนวน680นายเข้ารับการฝึกทบทวนทั้งนี้การฝึกทบทวนดังกล่าวนะคะก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการฝึกทบทวนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในสถานการณ์จำลองโดยเน้นปรับรูปแบบการจัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนให้เข้ากับสถานการณ์และฝึกทบทวนการดูแลการชุมนุมในที่สาธารณะให้เป็นไปตามรูปแบบยุทธวิธีตำรวจในการควบคุมฝูงชนโดยเฉพาะลักษณะของการชุมนุมที่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีและรูปแบบต่างๆไปอย่างเช่นการชุมนุมเป็นเครือข่ายองค์กรการพกพาอาวุธการนำเด็กสตรีหรือว่าผู้สูงอายุเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการชุมนุมมากขึ้นจากลักษณะของรูปแบบการชุมนุมดังกล่าวนะคะก็ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของการควบคุมฝูงชนต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนสากลและตามพรบการชุมนุมสาธารณะปี 2558 จึงได้มีการฝึกทบทวนดังกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและพัฒนาทักษะความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มีความเป็นมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาในการรักษาความสงบเรียบร้อยและเป็นที่ยอมรับของประชาชนเตรียมความพร้อมของกำลังพลยานพาหนะวัสดุอุปกรณ์ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ